สวัสดีครับ วันนี้ผมมีบทความเรื่อง ลดความเสี่ยงการปวดหลังด้วยท่านั่งและการหายใจมานำเสนอครับ ปัญหาที่หนุ่มสาวออฟฟิศหลายคนพบเจอ คืออาการปวดหลังเรื้อรัง ซึ่งมีสาเหตุสำคัญสำคัญมาจากการนั่งอยู่ในอิริยาบถนานๆ การยืนเดินหรือการนั่งผิดท่าทางไม่ถูกต้องทางสรีระ การสวมใส่รองเท้ามีส้น หรือรองเท้าส้นสูงเป็นเวลานานๆ ทั้งหมดล้วนทำให้เกิดปัญหาอาการปวดหลัง ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคร้ายต่างๆตามมาได้ แต่รู้หรือไม่ว่าอาการต่างๆเหล่านี้สามารถแก้ไขและป้องกันได้ เพียงแค่คุณรู้จักนั่งและหายใจอย่างถูกวิธี นั่ง อาการปวดหลังต่างๆนั้นล้วนมาจากการนั่งที่ผิดวิธี เช่น การนั่งหลังคู้ หลังงอ หรือการนั่งไขว่ห้าง เป็นเวลานานๆ ซึ่งทำให้เกิดการเทน้ำหนักของร่างกายไปยังด้านใดด้านหนึ่ง ส่งผลให้กระดูกสันหลังคด เกิดอาการเมื่อยบริเวณบ่าและลำคอ วิธีแก้ไข ต้องเริ่มต้นจากการนั่งที่ถูกวิธีคือ นั่งตัวตรง โดยการเทน้ำหนักไปที่ก้นทั้งสองข้างเท่าๆกัน ตั้งแนวขาให้ทำมุม เก้าสิบ องศากับแนวสะโพก เพื่อกระจายแรงกดทับที่เกิดจากที่เกิดกับกระดูกสันหลัง นอกจากนี้ควรเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ ออกมายืดเส้นยืดสายบ้าง เพื่อให้กล้ามเนื้อเกิดการคลายตัว หายใจ การนั่งที่ถูกต้องควรปฏิบัติพร้อมๆกับการหายใจอย่างถูกวิธี นั่นคือการหายใจเข้าออกพร้อมๆกับการเขม่าท้องเพื่อให้แรงดันจากกล้ามเนื้อช่วยปรับกระดูกสันหลังช่วงเอวให้เข้าที่ ช่วยให้ช่วงอกยืดตัว ซึ่งที่ได้นอกเหนือจากสุขภาพดี ของกระดูกสันหลังแล้ว การหายใจด้วยวิธีนี้ยังมีส่วนช่วยในการปรับบุคลิกภาพของผู้ปฏิบัติได้อีกด้วย เพราะหลังจะไม่ค่อม อาการปวดหลังเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นก่อนที่จะเกิดอาการเจ็บปวดลุกลาม เราควรป้องกันด้วยการดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ ข้อแนะนำในครั้งนี้เป็นหลักปฏิบัติที่สามารถทำตามกันได้อย่างง่ายๆ หากแต่ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ หากทำบ่อยๆ ก็จะกลายเป็นความเคยชิน ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่มีส่วนช่วยให้หนุ่มสาวออฟฟิศทั้งหลายห่างไกลจากอาการปวดหลังได้ ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ